งานนี้ไขข้อสงสัยบิณฑ์แหล่งที่มาของเงินที่นำมาบริจาค สิบ ล้านค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่สังคมต้องการมากๆสำหรับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า ตอนนี้พี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนกับไวรัสโควิด สิบเก้า เจ้าตัวพร้อมทีมอาสาร่วมกตัญญูจึงได้ไปแจกหน้ากากอนามัยให้ประชาชนที่หาเช้ากินค่ำและคนชราที่ไม่สามารถออกมานอกบ้านได้ในชุมชนโรงหมูและชุมชนคลองเตยภายใต้สโลแกนด้วยความห่วงใยเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันตนเผยว่า สามร้อย กว่าครอบครัวที่ตนทำงานมอบเงินและหน้ากากอนามัยโดยมอบเงินให้ครอบครัวละ สองพัน บาทและครอบครัวละ ห้าร้อย บาทโดยจะเดินแจกตามบ้านและไม่ให้ใครออกมาเพราะว่ามันเกิดความวุ่นวายนิดหน่อยและตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันเดือดร้อนจริงๆเพราะทุกอย่างหยุดหมดคนที่เคยมีรายได้กลับไม่มีไม่ได้ตั้งใจว่าหลังจากเสร็จจากชุมชนตรงนี้แล้วจะหยุดพักสักก่อนและหลังจากนั้นก็จะเริ่มต้นชุมชนต่อไปและทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนหมดเดือนเมษายนถึงแม้จะใช้งบประมาณ ห้าล้าน สิบล้านก็จะทำล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยแล้วล่ะค่ะว่าเงิน สิบ ล้านที่ได้มาบริจาคได้นั้นมาจากไหนตนก็เผยว่าปีนี้ตนได้เป็นพรีเซนเตอร์ประมาณสัก ห้าถึงหก ตัวมันก็ประมาณหลายสิบล้านจะนำเงินตรงนี้มอบให้กับสังคมเพราะเงินตัวนี้ตนไม่สมควรที่จะได้เก็บไว้เนื่องจากได้เป็นพรีเซนเตอร์เพราะตนนั้นได้เข้าไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่อุบลราชธานีนั่นเองค่ะแม้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นต้นแบบให้กับสังคมได้เป็นอย่างดีเลยจริงๆค่ะ